บ่าวทีสวัสดีพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่า อีกครั้งนะครับเนาะมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับการวางแนวทางฮานอยนะครับประจำวันที่ สิบเอ็ด นะครับกันยายนหกห้านะครับเนาะซึ่งตรงกับวันอาทิตย์เนาะวันนี้วันที่สิบเอ็ดนะครับเนาะนี่นะวันที่สิบเอ็ดนะครับ ตรงกับวันอาทิตย์นะครับวันนี้เนาะเดือนเก้ากันยายนหกห้านะครับเนาะมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับเนาะก่อนอื่นมาที่ขอสวัสดีนะครับพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ขาประจำแล้วก็ขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับเนาะ อ่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผมเนาะ อ่ะ สลับแนวทางฮานอยเมื่อวานนี้นะครับก็ได้เฮกันนะครับเนาะก็ได้เฮกันถ้าเกิดพี่ๆสมาชิกคนไหนตามเมื่อวานนี้โอ้โหนะครับเนาะเฮงเฮงรวยรวยปังปังกันไปเลยเนาะสลับแนวทางฮานอยเมื่อวานนี้นะครับอันนี้คือผลแนวทางฮานอยเมื่อวานนะครับเนาะเมื่อวานประจำวันที่สิบนะครับเนาะ นะครับซึ่งบ่าวทีให้เด่นสามกับหนึ่งเนาะบ่าวทีให้เด่นสามกับหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวมาชมกันว่า อ่ะนอยไหนเข้ามั่งเนาะสลับเมื่อวานเดี๋ยวบ่าวทีจะสรุปให้เป็นคร่าวๆก่อนนะครับเนาะ อ่าสลับนอยเฉพาะกิจนะเมื่อวานนี้นะครับเนาะอ่าอันตัวนี้เป็นฮานอยเฉพาะกิจนะครับเนาะอ่า สามเก้าสองห้าห้านะครับเนาะอันนี้ หลุดไปนะครับเนาะแต่สามมาข้างหน้านะชุดสามตัวนะครับเนาะ นะครับถ้าเกิดพี่สมาชิกนำสามไปวิ่งไปรูดก็ได้อีกสำหรับฮานอยตัวเฉพาะกิจเมื่อวานเนาะอันนี้สามเนาะ ถ้าเกิดพี่สมาชิกนำสามไปวิ่งเนาะเมื่อวานนอยเฉพาะกิจก็ได้ไปนะครับเนาะแต่สลับชุดสองตัวหลุดไปสลับนอยเฉพาะกิจนะทีนี้มานอยพิเศษนะครับเนาะนอยพิเศษนะครับศูนย์เจ็ดห้าเนาะสามห้านะครับ อ่าอันนี้มาตรงๆนะครับเนาะสามห้ามาตรงๆเลยตัวนี้เนาะนอยอ่าพิเศษนะครับเนาะสามห้าตัวนี้มาตรงๆเลยนะครับเนาะ นะครับมาตรงๆเลยสามห้าตรงๆเลยเนาะนอยพิเศษนะนะครับ อ่าแล้วก็ นอยปกตินะครับเนาะนอยปกติออกอ่าห้าสามห้าเนาะนะครับนอยปกติมาห้าสามห้านะครับเนาะอ่านี่ก็มาอีกเนาะ ห้าสามห้ามาอีกนะครับ อันนี้สามห้าเนาะมาแล้วหน่อยพิเศษนะครับ แล้วก็ห้าสามห้าก็มาอีกนะครับเข้าหน่อย ปกติตรงๆอีกนะครับสามห้าตรงๆอีกเนาะเมื่อวานเนาะ นะครับ แล้วก็ แต่อ่ากลับสองหนึ่งด้วยหนึ่งสองนะครับน้อยอ่าปกตินะแต่กลับด้วยสองหนึ่งหนึ่งสองด้วยนะครับเนาะ อ่า ข้างบนข้างล่างเลยนะครับหน่อยปกติเมื่อวานเนาะถ้าเกิดพี่คนไหนตามเนาะปกติก็ปังไปบนล่างไปนะครับเนาะสองหนึ่งนะครับหนึ่งสองเนาะนะครับ อ่าแล้วก็มานอย วี ไอ พี นะครับเนาะนอย วี ไอ พี นะครับหกสามห้ากับศูนย์สี่นะครับนอย วี ไอ พี นะอ่าบางทีให้หกสามห้านะครับตรงๆเลยนะครับเนาะสำหรับนอย วี ไอ พี เนาะ ตัวนี้ตรงๆเลยนะครับเนาะ ได้เฮลั่นเลยนะครับวันนี้เนาะเมื่อวานนะครับเมื่อวานนะครับหกสามห้าตรงๆนะครับสำหรับนอย วี ไอ พี เนาะ นะครับนี่เลยนะครับ นะครับ โอ้โห สบายใจเอ้ย นะครับปังมากเลยนะครับสำหรับแนวทางฮานอยเมื่อวานเนาะถ้าเกิดพี่สมาชิกคนไหนตามนี่โอ้โหนะครับรวยๆปังๆไปสำหรับแนวทางฮานอยเมื่อวานนะครับ อ่ามาทุกหน่วยเลยอ่ะพูดถึงนะถ้าถ้าเป็นเลขสามนี่จะมาทุกหน่วยเลยนะนะครับเนาะมาทุกหน่วยถ้าเกิดอ่าเฉพาะกิจก็นำไปวิ่งก็ อ่าได้อีกนะครับเนาะแล้วก็มาชุดเจาะนะครับเนาะสามห้าสามห้าสามห้าโอ้โหสามห้ามา สามหน่วยเลยนะสามห้าเนาะแล้วก็สองหนึ่งหนึ่งสองอีกนะครับ นะครับถือว่าปังมากๆเลยสำหรับฮานอยเมื่อวานเนาะก็ขอแสดงความดีใจกับพี่สมาชิกนะครับผู้ที่ตามแนวทางเมื่อวานนี้ด้วยนะครับผมเนาะ นะครับ ก็ แก้มือไปกับ <laughs> แซดด่วนลาวพัฒนานะครับกับลาวพัฒนางวดก่อนเนาะนะครับก็ ก็อ่าเรื่อยๆเฮงๆรวยๆไปสำหรับเมื่อวานเนาะแต่ ก็เสียดายนะครับพี่ๆสมาชิกบางคนบางท่านอาจจะไม่ได้ตามเนาะเมื่อวานนะเพราะว่าแนวทางนะครับก็มีเข้ามีหลุดนะครับเนาะ บางครั้งเนาะช่วงไหนที่เราตามแนวทางก็ไม่มาอย่างเงี้ยช่วงไหนที่เราไม่ได้ตามแนวทางมานะครับเนาะอันนี้มันก็แล้วแต่ ดวงของพี่สมาชิกของแต่ละคนนะครับเนาะ นะครับบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะสำหรับผู้ที่โชคดีนะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทาง ฮานอยวันที่สิบนะครับเนาะอ่าและวันนี้ก็มาอ่าลุ้นกันต่อตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางฮานอยงวดประจำวันที่ สิบเอ็ดนะครับเนาะเดี๋ยวมาลุ้นมาตามกันว่าวันที่จะให้ตัวไหนนะครับเนาะ ขอกระดาษก่อนเขียนอีกเหมือนเดิมนะครับเนาะ ฮานอยวันที่สิบเอ็ดนะครับเนาะ เมื่อวานพี่สมาชิกแซวผมเนาะว่า <laughs> ติดขอบเกินไปนะครับมองตัวเลขไม่ชัดเนาะเดี๋ยวบางทีจะ ตั้งกล้องใหม่นะครับเนาะ ขออภัยด้วยนะครับเนาะ เพราะว่าการทำคลิปอย่างนี้ยังยังยังไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เดี๋ยวก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะครับเนาะ ฮานอยวันที่สิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวเขียนก่อนแล้วค่อยให้พี่ๆสมาชิกชม วันที่สิบ เอ็ด ทับ เก้า อ่า เดี๋ยววันนี้ก็มาลุ้นมาตามกันต่อนะครับเนาะ ว่าจะปังหรือเปล่านะครับสำหรับฮานอยวันนี้เนาะ เมื่อวานนี้อ่า สายเบิ้ลก็มาอยู่เนาะเมื่อวานนะครับ ห้าห้าเนาะเมื่อวานมาเบิ้ลมาอยู่นะครับ แต่บางทีไม่ได้ให้เบิ้ลไปแต่ว่าเมื่อวานนี้เป็นวันพระเนาะวันพระใหญ่ด้วยนะครับ อ่ะนี่นะครับฮานอยวันที่สิบเอ็ดเนาะ วันนี้บางทีให้เด่นนะครับเนาะ นะครับบางทีให้เด่นนะครับ ขออภัยด้วยนะพี่สมาชิกน่าจะไม่คล่องเท่าไหร่นะครับเนาะ เด่นนะ ไปเจ็ดกับสามนะครับวันนี้เจ็ดสามนะ ถ้าเกิดพี่สมาชิกชอบก็นำแนวทางไปวิ่งไปรูดกันนะสลับชุดสองตัวเด่น อ่ะชุดจับอ่ะชุดสองตัวเด่นนะครับเนาะนะครับเจ็ดกับสามนะครับเนาะแล้วก็มาตามกันด้วยนะครับ ชุดสองตัวเด่นเนาะ นะครับ ให้หกชุดเหมือนเดิมนะครับเนาะให้หกชุดเหมือนเดิม ต้องให้เยอะนะครับเนาะ เข้าก็เข้าหลุดก็คือหลุดนะครับ ก็จะให้แนวทางอย่างนี้ตลอดเนาะสำหรับแนวทางผมเนาะ ถ้าเกิดพี่สมาชิกคนไหนตามก็เข้าใจนะครับกับแนวทางเนาะ ก็พยายามจะเขียนให้มันคุ้นมือนะครับข้างหน้าจะได้คล่องๆกว่านี้ นะครับมาดู ชุดสองตัวเด่นกันนะครับว่าจะให้เลขจับเลขอะไรให้เนาะ ขยับเข้ามาใกล้หน่อยเดี๋ยวพี่สมาชิกมองไม่ชัด อ่ะ ชุดสองตัวเด่นนะบางทีให้หกชุดเหมือนเดิมนะครับเนาะวันนี้เนาะ สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก แล้วก็ สามหนึ่ง สามสอง แล้วก็สามสี่นะครับเนาะ หักหกชุดนะครับเนาะเดี๋ยวพอที่จับคู่ให้นะครับ เอาไปนี่เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้เนาะ จับคู่เด่นเนาะเน้นให้นะครับเจ็ด สองไปนะครับเนาะ อ่าเจ็ดสองกับสามสี่นะครับเนาะ อ่าถ้าชอบก็ตามนะครับถ้า ไม่ชอบก็ผ่านนะครับสำหรับผู้กับคู่สองตัวเด่นนะครับเนาะเอาตัวใหญ่ๆเป้งๆไปเลยจะได้เหมือนเมื่อวานจะได้เฮงๆรวยๆปังๆนะครับเนาะอ่ะ ชุดสามตัวเด่นนะครับเนาะไอ้สองตัวเด่นจับคู่ให้แล้วนะแล้วก็มาตามด้วย ชุดสามตัวเด่นนะครับเนาะ สามตัวเด่นให้สามชุดอีกเหมือนเดิมนะครับ ใจเย็นๆ สามตัวเด่นนะครับ มี สองเจ็ด สี่ไปนี้เลยแล้วก็ หนึ่ง สามสอง แล้วก็ สี่ เจ็ด หกอ่านี่เลยนะครับสำหรับชุดสามตัวเด่นนะครับ มีสองเจ็ดสี่แล้วก็หนึ่งสามสองแล้วก็สี่เจ็ดหกนะครับ ถ้าเกิดพี่ๆสมาชิกชอบก็ตามเนาะถ้าไม่ชอบก็ผ่านสำหรับชุดสามตัวเด่นนะเดี๋ยวทีขีดนิดนึงนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบ นี่นะครับ แต่สำหรับชุดสามตัวเด่นบางทีไม่เน้นให้นะครับพี่ๆสมาชิกชอบก็ตามเนาะถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะ นี่นะครับทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทาง ฮานอยนะครับประจำวันที่สิบเอ็ดนะครับเนาะประจำวันที่สิบเอ็ดนะเดือนเก้า หกห้านะครับเนาะ ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ด้วยวันนี้นะครับมาดูดิว่าจะมาหรือเปล่านะครับสำหรับเด่นกับสามเนาะ ชุดสองตัวเด่นก็มีเจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่นะครับเนาะ นะครับก็เด่น เน้นให้เจ็ด สองกับสาม สี่นะครับเนาะอันนี้เป็นหน่อยมัดรวมนะพี่สมาชิกนะนะครับผมเป็นหน่อยมัดรวมนะแล้วแต่พี่สมาชิกจะตามมาหน่อยไหนเนาะบางทีไม่ฟันให้ว่าเป็นหน่อยไหนนะครับเนาะการพี่สมาชิกชอบหน่อยไหนก็ตามหน่อยนั้นเนาะสำหรับแนวทางวันนี้นะครับ นะครับทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้เนาะยังไงยังไงก็ขอให้มานะครับสองตัวสามตัวตรงๆกันไปเลยนะครับเนาะนะครับหรือไม่จะมาเน้นตรงๆกันไปเลยเนาะจะได้เฮงๆรวยๆปังๆกันไปนะครับสำหรับฮานอยวันนี้เนาะ อ่ะจะได้ได้สุดนะครับผมปาทีขอขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับเนาะขอบคุณอ่าพี่ๆสมาชิกแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆอ่า กำลังใจแล้วก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆนะครับเนาะที่มีส่วนร่วมกับบาทีมาโดยตลอดนะครับเนาะมีความคิดเห็นยังไงก็พิมพ์กันเข้ามาเยอะๆนะครับเนาะบางทีก็คอยตอบคอยอ่าน ทุกๆคอมเมนต์นะครับเนาะก็ขอบคุณพี่ๆน้องไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะอ่ะว่าจาใดบ่เหมาะบ่ควรหรือว่าผิดพลาดประการใดบ่ที่ขอโทษขออภัย พี่ๆน้องๆไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นปังกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้บางทีขอลาไปก่อนนะครับช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากบ่าวทีนะครับผมเนาะอ่ะ มาเจอกันกับผมคลิปต่อไปนะครับเนาะเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นปังกัน อ่ะขอบคุณทุกๆการติดตามสวัสดีครับ